เคยได้ยินกันไหมคะว่าเราควรจะเดินวันละ แปดพัน ก้าวเพื่อช่วยทำให้สุขภาพดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ HEALTH Library ในวันนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดกันก็จะเป็นเรื่องของการเดินค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันอยู่บ้างใช่ไหมคะว่าเราควรจะเดินวันละ แปดพัน ก้าวหรือบางคนที่ซื้อนาฬิกาที่เป็นตรวจวัดสุขภาพร่างกายมาเนี่ย เขาก็จะมีโปรแกรมว่าเราเดินได้วันละกี่ก้าว แล้วก็ขั้นต่ำอาจจะอยู่ที่ หกพัน หรือ แปดพัน ก้าวแบบนี้เป็นต้น สงสัยกันไหมว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยมันมีที่มามาจากที่ไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเราเดินครบ แปดพัน ก้าวจริงนะคะ ในแต่ละวันจะช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นจริงไหม แล้วก็ดีขึ้นในด้านไหนบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ สำหรับการเดินวันละ แปดพัน ก้าวนั้นนะคะ มีที่มาที่ไปจากงานวิจัยค่ะ ซึ่งก็เป็นงานวิจัยที่ค้นพบได้ไม่นานมานี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าการที่เราเดินวันละ แปดพัน ก้าวขึ้นไปอ่ะ จะช่วยทำให้สุขภาพได้ดีขึ้นได้จริงๆนะคะ ซึ่งสุขภาพด้านไหนบ้างเขาก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆข้อนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ซึ่งการเดินวันละ แปดพัน ก้าวนั้นนะคะ จะช่วยลดความดันโลหิต รวมไปถึงการที่ความดันโลหิตเราลดลงนะคะ ก็จะทำให้ความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนั้นลดลงด้วยค่ะ รวมไปถึงในคนที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ก็ทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีค่ะ เพราะว่าการเดินอยู่ที่ประมาณวันละ แปดพัน ก้าวอ่ะ จะช่วยทำให้เราเผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงการเดินนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคติดต่อไม่เรื้อรังนะคะ ที่หลายๆคนเดี๋ยวนี้ก็จะรู้กันในชื่อ เอ็น ซี ดี นะคะ โดยเฉพาะโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูงนะคะ ในเรื่องของโรคเบาหวานก็จะช่วยทำให้ภาวะความดื้อต่ออินซูลินนั้นลดลงค่ะ ทำให้คนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีนะคะ หรือว่าในคนที่ยังไม่เป็นเบาหวานก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายเอาน้ำตาลไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังทำให้ไขมัน แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดีนั้นลดลงค่ะ รวมไปถึงไขมันดีก็จะเพิ่มขึ้นด้วยข้อที่สามนะคะ ยังเจอว่าการเดินวันละ แปดพัน ก้าวนั้นยังช่วยลดความเสี่ยงในการที่จะเสียชีวิตได้ด้วยค่ะ โดยพบว่าคนที่เดินวันละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ก้าวนั้นนะคะ มีอัตราการเสียชีวิตน้อยกว่าคนที่เดินวันละ สี่พัน ก้าวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ เนื่องจากว่าการเดินนั้นมันก็ยังมีแรงกระแทกอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะเท่าการวิ่ง ซึ่งแรงกระแทกนั้นนะคะ มันจะช่วยส่งเสริมทำให้กระดูกเราแข็งแรงมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในคนที่เริ่มมีภาวะกระดูกพรุนกระดูกบางแล้วนะคะ การเดินก็จะช่วยทำให้ มีการสร้างเนื้อกระดูกได้มากขึ้นด้วยค่ะ รวมไปถึงกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ที่เราใช้ระหว่างการเดินเนาะ มันอาจจะไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อน่องนะ มันก็จะมาถึงสะโพกมาถึงหลังเลยค่ะ การเดินเป็นประจำในชีวิตประจำวันนะคะ มันก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเหล่านั้นได้ใช้นะคะ มันก็จะแข็งแรงมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงช่วยป้องกันภาวะการพลัดตกหกล้มจากการที่มีกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรงได้ด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีอีกค่ะ ก็คือทำให้เกิดความทนทานของร่างกายเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าการเดินก็คือการออกกำลังนั่นเองค่ะ ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดนั้นดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงกระดูกและกล้ามเนื้อตามที่กล่าวมาแล้วค่ะ มันทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือจะทำให้เกิดความทนทานของร่างกายได้มากขึ้นด้วย และสุดท้ายค่ะ ก็คือเรื่องของสุขภาพจิตค่ะ การเดินนั้นยังช่วยทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นนะคะ ลดความวิตกกังวล ลดความเครียดได้นะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เราเดินโดยเฉพาะถ้าเดินติดต่อกันอย่างน้อยสักสิบนาที มันก็จะช่วยทำให้มีการหลั่งของสารเอนโดรฟินออกมานะคะ เหมือนกับการออกกำลังกายโดยทั่วไปเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับประโยชน์ของการเดินวันละ แปดพัน ก้าวนะคะ ที่จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้จริงนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ นอกเหนือจากประโยชน์ที่กล่าวมาแล้วอะ การเดินเนาะมันก็เหมือนร่างกายเราได้เคลื่อนไหวได้ขยับ มันก็จะส่งผลถึงเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะ คนที่ถ่ายไม่ค่อยคล่องหรือว่าท้องผูกอะ ลองเดินเพื่อให้ร่างกายได้ขยับลำไส้ทางเดินอาหารมันก็จะขยับตามไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้ถ่ายได้คล่องขึ้นเนาะ รวมไปถึงระบบการไหลเวียนเลือดตามที่กล่าวมาแล้ว อันนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของการหายใจด้วย ระบบของทางเดินหายใจหรือว่าปอดก็จะทำงานได้ดีมากขึ้น คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกภูมิแพ้หรือว่าเป็นโรคหอบหืด อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ แต่คลิปนี้ยังไม่จบเท่านี้นะคะ บางคนบอกว่าเอ้ยงานวิจัยอะไรอยากรู้ต่อนะคะ คนที่ไม่อยากรู้ต่อไม่เป็นไรก็จบเท่านี้ แต่ว่าถ้าคนอยากรู้ต่อมาฟังเรื่องของงานวิจัยที่ได้รวบรวมมากันต่อได้ค่ะ มีทั้งหมด สี่ งานวิจัยนะคะ ที่อ้างอิงถึงนะคะ งานวิจัยแรกนะคะ ตีพิมพ์ที่ จาม่านะคะ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ได้นำคนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะคะ แล้วก็มาแยกนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเดินได้กี่ก้าว แล้วก็แบ่งกลุ่มนะคะ เป็นทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือคนที่เดินต่ำกว่าวันละ สี่พันเก้า คนที่เดินอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็คนที่เดินมากกว่า แปดพันเก้า นะคะ ผลลัพธ์ก็คือคนที่เดิน แปดพันเก้า ขึ้นไปนะคะ มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตลดลงนะคะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่เดินน้อยกว่า สี่พันเก้า ต่อวันค่ะ แล้วก็ในกลุ่มที่เดินประมาณ สี่พัน ถึง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก้าวต่อวันนะคะ มีความเสี่ยงลดลงอยู่ที่ สามสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับงานวิจัยที่สองนะคะ ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวารสารทางการแพทย์ที่ชื่อว่า Lancet นะคะ ซึ่งก็นำกลุ่มคนมาประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ตรวจจับในการเคลื่อนไหวค่ะ ผลลัพธ์ก็พบว่าคนที่เดินอยู่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน ก้าวต่อวัน จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะงานวิจัยที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะว่ารวบรวมเอางานวิจัยหลายๆงานวิจัยมารวมกันนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลออกมานะคะ เป็นงานวิจัยปี สองพันยี่สิบสอง ของมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์นะคะ ซึ่งก็รวมงานวิจัย สิบห้า งานนะคะ กลุ่มตัวอย่างประมาณ ห้าหมื่น คนนะคะ แล้วก็เอาจำนวนก้าวของคนนะคะที่อยู่ในงานวิจัยอะมาแยกนะคะ คนที่เดินประมาณ สามพันแปดร้อยเก้า ต่อวัน ลดความเสี่ยงการเสียชีวิตได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเดินเยอะขึ้น ความเสี่ยงในการเสียชีวิตก็ยิ่งลดลงนะคะ โดยเดินประมาณ เจ็ดพันเก้า อะ ลดได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และงานวิจัยที่สี่ค่ะ เป็นงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสาม เร็วๆนี้เลยนะคะ ของ Nature Medicine นะคะ ก็มีการนับจำนวนก้าวเหมือนกันนะคะ โดยการที่มีการจำแนกแจกแจงออกมาค่ะว่าการที่เราเดินประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพันเก้า ต่อวันนั้นนะคะ จะช่วยในการที่จะป้องกันโรคเรื้อรังได้ค่ะ โดยจะดูไปที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็เบาหวานนะคะ โดยการที่เดินประมาณวันละ แปดพัน ถึง เก้าพันเก้า นั้นจะช่วยลดโรคหัวใจแล้วก็โรคเบาหวานได้มากที่สุดค่ะ และเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าในสามงานวิจัยท้ายๆที่เอามานะคะ เขาบอกว่าการที่เดินเยอะกว่าวันละ เก้าพันเก้า ขึ้นไปนะคะ อาจจะไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงต่อสุขภาพอะไรได้มากมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในงานวิจัยที่สองนะคะ เขาบอกว่าการเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไม่ได้เพิ่มประโยชน์อย่างชัดเจนค่ะ หรืองานวิจัยที่สามเขาบอกว่าการเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้เพียงเล็กน้อยค่ะ ก็คือกราฟมันไม่ได้ชันขึ้นไปเหมือนตอนก่อนที่จะ แปดพันเก้า อ่ะ มันอาจจะแบบโค้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็งานวิจัยสุดท้ายนะ เขาบอกว่าการเดินมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันเก้า ไม่ได้มีผลในการที่จะลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคเบาหวานได้ชัดเจน เฮ้ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน ใครที่ไม่ได้ดูมาถึงตอนนี้นะ อาจจะคิดว่าเออเดินเยอะๆยิ่งเดินเยอะยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่จริงๆก็จะเป็นข้อมูลเพียงเท่าที่งานวิจัยณตอนเนี้ยเจอเท่านั้นค่ะ แต่ว่าในอนาคตอ่ะก็อาจจะเจออะไรเพิ่มเติมมากขึ้น เอาไว้มาอัปเดตกันละกันนะคะ